มีแต่หมอกหย่อยอะเมื่อกี้ แล้วจะไปยังไงอะติดอย่างเงี้ยโอ๊ยก็มาให้กูชนทำไมแล้วก็ทำบั๊กเลยเนี่ยอะทำ โอ๊ยไม่ได้ทำอะไรเลยขยับไม่ได้แล้วอะแล้วก็มาทำบั๊กแล้วจะชนะแล้วจะตีห้าตีหกก็เนี่ยก็แบบ ต้องเริ่มใหม่อีกเนี่ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าว อ้าวบ่นแล้วได้เลย อันนี้อะไรอ่ะอือหือ ตัวเบี้ยว มีหลักฐานค่ะหล่อนโดดลงมาจะเอาอะไรหล่อนโดดลงมาหน้ารถฉันค่ะขับมาดีๆจะไปอุตรดิตถ์แล้วหล่อนก็กระโดดตัดหน้ามา มีกล้องจะเอาอะไร เอา มาโวยวายก็ไปโอ้ เพอเจอนะอีป้าเมื่อกี้ ยังไงต่อไหนโผล่มายังอ่ะ กูเหมานะกูไม่กดมิเตอร์กูเหมาเจ็ดร้อยไปศาลเจ้าพ่อมาลายเจ็ดร้อยเหมาเท่านั้น Are you okay? Last week is not my turn to pencil โอเคไม่กดมิเตอร์นะคะไม่งั้นก็ไปเรียกไอ้นี่แอปไปเรียก Grab เรียก LINE MAN เรียกอะไรก็เรียกไปถ้าจะขึ้นมาไม่กดมิเตอร์กูเหมาเจ็ดร้อยอยู่ก็เข้ามาไม่ได้อนุญาตเลยด้วยซ้ำ
ถึงกันโดยสวัสดิภ
ปากเหม็นมากอะไรโอ้โห ไม่ไม่น่าใช่กลิ่นปากแล้วเพราะว่ากลิ่นอย่างอื่นเก็บกลิ่นหน่อยเก็บกลิ่นหน่อยกลิ่นปากอะไม่ว่า ทุกคนมีกันได้กลิ่นปากมีกันได้บางทีลืมแปรงฟันแต่อันเนี้ย ล้างบ้างอย่างน้อยปากเหม็นไม่เป็นไร ไอเนี้ยไม่ต้องเหม็นก็ได้แล้วมาแหกในรถคนอื่นเขาเปิดแอร์เนี่ยเป็นอะไรผวดทิ้งหรืออะไรมาโวยวายทำไมเนี่ยต้อง โอ้ยพี่ฟังหนูก่อนพี่ฟังก่อนพี่อย่าใส่อารมณ์ดิใส่อารมณ์ทำไมอ่ะ อยู่ก็โวยวายใส่กูทำไมกูไม่ทำอะไรเลยอ่ะโดดมากรีดโอ้